คลิปนี้ก่อนมุมมองจะไม่เหมือนทุกๆคลิปนะ แต่เพราะว่าแอปทำแอนิเมชันมันแบบเซฟไม่ได้ก็ขอโทษด้วย เมืองไทยวันนี้อากาศร้อน 100 ฟาเรนไฮต์ โอ้ โคตรร้อนเลยว่ะ ร้อนชิบหายเลย กระดาษก็ไร้สาระ อู้ กระดาษไหม้ด้วยเหรอเนี่ย เมืองไทยมันร้อนจริงๆเลย อากาศโคตรร้อน ไอ้ประชาชนไอ้โง่ไอ้สัตว์นี่ ทำให้คนตายมากมาย ร้อนชิบหาย ภาษีเก็บแพง ทำไมนะครับ โอ้ย แม่ง ไอ้เด็กโง่จะมาปล้นกูเหรอ โคตรสมองรวม โอ้ ชิต แม่งใช้ปืนจริงชิบหายแล้ว มึงด่าใครว่าใช้ปืนปลอม มึงด่าใครปัญญาอ่อน ไอ้ก็ แค่นี้ไม่ทำให้ฉันตายง่ายๆหรอกนะ แกมันก็แค่คนรวยหัวควย กระจอก ร้อนชิบหายเลย ที่นี่เป็นที่ร่มๆ ไอ้สองคนนั้นกูจัดการหมดแล้ว กูทำอะไรก็ได้ตรงนี้ โอ้ กระโดดลิฟต์ไปหนึ่งที โอ้ย ไม่นะว่า เฮ้ย ที่นี่มีที่รับนี่มา เย้ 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 ไอ้ป๊อปคอร์น ไอ้ลูกไม่มีแม่ ไม่มีพ่อ ไอ้ป๊อปคอร์น